The Introverted Podcast, I have a passion for keeping things simple. Introverted Investor Channel.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Investor Principle ใน EP ที่ 12 นะครับผม ก็กลับมาในหัวข้อ Flow State สภาวะลื่นไหลหมกมุ่นกับกระบวนการลงทุน เราคงเคยได้ยินหรือได้อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับนักลงทุนผู้มั่งคั่งมามากมายนะครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงยืนเด่นตระหง่านอยู่เหนือค่าเฉลี่ยของนักลงทุนทั่วไป แสงไฟทุกดวงต่างส่องสว่างมาที่พวกเขา คำถามจากผู้คนทั่วไปซึ่งพวกเขาเหล่านั้นหรือนักลงทุนผู้มั่งคั่งผู้ชาญฉลาดเหล่านั้นเนี่ยต้องเผชิญตลอดเส้นทางแห่งการถูกประทับตาว่าเป็นผู้ที่ยืนอยู่เหนือค่าเฉลี่ยเนี่ยก็วนเวียนอยู่เพียงแค่ไม่กี่ประโยค เช่นที่ว่าเหตุใดคุณจึงประสบความสำเร็จ มีวิธีการและกระบวนการอย่างไร ชีวิตประจำวันของคุณทำอะไรบ้าง คุณผ่านอะไรมาบ้าง คุณมีความคิดเห็นต่อเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างไร เราทุกคนต่างอยากรู้เรื่องราวเหล่านั้นเพื่อที่จะได้ลอกเลียนแบบหรือปฏิบัติตาม แล้วก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราผมหรือคุณผู้ฟังเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเส้นทางสายเดียวกันนี้ เฝ้ารอวันที่แสงไฟบางดวงจะสาดส่องมาอย่างตัวคุณบ้าง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลก ก็ใครๆก็ทำกัน และตัวผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนทั่วไปเหล่านั้น เมื่อนักลงทุนผู้มั่งคั่งเนี่ยจำเป็นต้องตอบคำถามเหล่านี้อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วเนี่ยคำตอบของพวกเขาเนี่ยก็มักจะเรียบง่าย สั้นกระชับและก็ชัดเจน นั่นอาจเป็นเพราะการตกผลึกทางความคิด ทัศนคติหลักการ แล้วก็การบ่มเพาะวิถีชีวิตผ่านประสบการณ์อันยาวนานในเส้นทางดังกล่าว มันทำให้คุณเข้าใจแก่นสารสาระสำคัญได้อย่างง่ายดาย และก็ช่วยย่นย่อกระบวนการเรียนรู้ของคุณและผมให้จดจ่อไปยังสิ่งที่สำคัญและจำเป็นต่อกระบวนการเดินทางไปสู่ความสำเร็จ แต่สิ่ง สำคัญก็คือ เราเข้าใจ ประโยคเหล่านั้นเราเข้าใจแนวคิดเหล่านั้นแต่ก็ เมื่อเวลาผ่านไปก็ เกิดความสงสัยแล้วก็ ทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จสักที แน่นอนว่ามันก็คงต้องใช้เวลาแล้ว อะไรบางอย่างที่นักลงทุน ผู้มั่งคั่งเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถมอบให้เราได้ผ่านคำพูดเพียงแค่ไม่กี่ประโยค ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างที่จะมี ความเชื่ออย่างสนิทใจว่า นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเนี่ยล้วนเคยผ่านประสบการณ์ที่เรียกว่า Flow State หรือแปลเป็นไทยว่า สภาวะลื่นไหล ก็แน่นอนว่าไอ้สภาวะเช่นนี้เราต้องพยายามผลักดันและก็สร้าง องค์ประกอบของสภาพแวดล้อมต่างๆขึ้นมาด้วยตนเองคงไม่สามารถ ถ่ายทอดออกมา เพียงคำพูดได้อย่าง ชัดเจนมากนัก ไอ้สภาวะลื่นไหลเนี่ยอาจเป็นส่วนผสมสำคัญประการหนึ่งในความสำเร็จของนักลงทุนผู้มั่งคั่งทั้งหลาย ไม่ว่า นักลงทุนเหล่านั้นไม่ว่าคุณผู้ฟังหรือผมเนี่ยจะเรียกไอ้สภาวะเช่นนี้ว่าอะไรก็ตาม มันก็คงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดระหว่างกันได้แล้วก็อาจจะเป็น ขั้นตอนสำคัญแห่งการตกผลึกทางความคิดบางอย่าง Flow State หรือสภาวะลื่นไหลเนี่ยมัน ถูกนำเสนอครั้งแรกในแวดวงวิชาการโดย ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม ถ้าออกเสียงผิดนะก็ มิฮาลี ชิกเซนมิไฮ ก็เป็นนัก จิตวิทยาลูกครึ่งชาวอเมริกันฮังการีนก็ ไอ้ Flow State เนี่ยมันถูกนำเสนอครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ ปีค.ศ. 1975 และ ชิกเซนมิไฮเนี่ยเขาก็สรุปเอาไว้ว่า สภาวะลื่นไหลระหว่างการ จดจ่ออยู่กับบางสิ่งเนี่ยมันมักเกิดขึ้นเมื่อเรามี เป้าหมายและกระบวนการลงมือทำสิ่งสิ่งนั้นอย่างชัดเจน ยึดมั่นอยู่กับหลักการบางอย่างที่ช่วยให้ มีความมั่นคงทางความคิด แล้วก็สิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นเนี่ยมันไม่ยากหรือง่ายจนเกินไป ทีนี้หากเรา ลองนำมาเปรียบเทียบกับการเป็นนักลงทุน อาจจะเปรียบเทียบให้ลึกลงไปอีกให้มันตรงกับ เนื้อหาหรือความสนใจ ของผมและคุณผู้ฟังก็คือเปรียบเทียบกับการเป็นนักลงทุนในหุ้น เราอาจสร้างสภาวะลื่นไหลดังกล่าวนี้ขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อ เรายึดมั่นในหลักการลงทุน แขนงใดแขนงหนึ่งมากพอแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่ง จนสามารถกำหนดเป้าหมายและวิธีการเดินทางไปให้ถึงเป้าหมายนั้นเนี่ย ได้อย่างชัดเจนด้วยตนเอง ที่พอเวลาผ่านไปเนี่ยนับตั้งแต่ไอ แนวคิด Flow State เนี่ยถูกนำเสนอครั้งแรกเมื่อปี 1975 เวลาผ่านมาจนถึงปีคศ 2013 เนี่ย ไอทฤษฎีสภาวะลื่นไหลเนี่ยก็ถูกรื้อและจัดระเบียบใหม่อีกครั้งโดยโอเว่น ชัฟเฟอร์ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจแล้วก็ ชัฟเฟอร์เนี่ยก็กลั่นกรองออกมาเป็นเงื่อนไข 7 ข้อที่จำเป็นต้องมี ที่สามารถควบคุมหรือออกแบบสถานการณ์ได้หากคุณต้องการนำตนเองเข้าสู่ Flow State หรือสภาวะลื่นไหลในการทำงานหรือการจดจ่ออยู่กับบางสิ่งให้ มากพอจนสามารถสร้างความแตกต่างของผลลัพธ์ที่เหนือค่าเฉลี่ย ทีนี้ เงื่อนไข 7 ข้อของ Flow State ที่โอเว่นเสนอไว้เนี่ยโอเว่น ชัฟเฟอร์เสนอไว้ก็ข้อแรกก็คือ คุณต้องรู้ว่ากำลังทำอะไร ข้อที่ 2 คุณต้องรู้ว่าจะทำอย่างไร ข้อที่ 3 ต้องมีการวัดผลได้ว่า แบบไหนถึงเรียกว่าคุณทำมันได้ดี ข้อที่ 4 คุณต้องรู้ว่ากำลังเดินทางไปที่ไหน เป้าหมายของคุณคืออะไร ข้อที่ 5 สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยต้องมีความท้าทายมากพอที่จะทำให้คุณมีอารมณ์ร่วม ข้อที่ 6 ความยากง่ายของสิ่งที่ทำกับทักษะที่คุณมีเนี่ยต้อง สมดุลกัน คือถ้าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันมีความยากมีความซับซ้อนเนี่ย ทักษะของเราเนี่ยก็ต้อง สูงมากเพียงพอด้วย แล้วก็ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายก็คือ ปราศจากสิ่งรบกวนจากสภาพแวดล้อมภายนอก จะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นนักลงทุนในหุ้นที่ยึดมั่นแนวทางยกตัวอย่างก็ให้ตรงเลยก็ หากเราเป็นนักลงทุนที่ยึดมั่นแนวทางแบบ VI หรือนักลงทุนเน้นคุณค่าคนหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดวิถีชีวิตของตนเองให้ ก้าวผ่านเงื่อนไข 7 ประการไปสู่สภาวะลื่นไหลโดยสมบูรณ์ ไม่แน่ว่าเราก็อาจจะต้อง พบเจอกับ เหตุการณ์บางอย่างถ้าเราลองเอาไปเทียบเคียงกับ เงื่อนไข 7 ประการของ Flow State นะครับ ข้อแรกก็คือคุณ อาจจะมีสมาธิจดจ่ออยู่กับกระบวนการลงทุน การพัฒนาความรู้การทำการบ้านหุ้น การค้นหารวบรวมแล้วก็ วิเคราะห์ข้อมูลของบริษัทที่คุณสนใจไปจนกระทั่งคุณละเลยสิ่งรอบตัว คุณอาจรู้สึก อิ่มเอมใจในกระบวนการเหล่านั้นโดยเฉพาะเมื่อมันนำพาคุณให้ ค้นพบการลงทุนดีๆโอกาสดีๆสักครั้งหนึ่ง คุณอาจรู้สึกถึงความแจ่มชัดในกระบวนการลงทุน มันหมายถึงคุณ รู้อย่างกระจ่างชัดว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อไป จากขั้นตอนหนึ่งไปสู่ อีกขั้นตอนหนึ่งแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆคุณอาจได้รับผลสะท้อนกลับทันทีนั่นก็คือการค้นพบหุ้นที่ดี คุณชอบมันแล้วก็ แถมยังราคาถูกเข้าสมการการลงทุนที่คุณยึดมั่นถือมั่น คุณรู้ว่าเมื่อค้นพบจนเจอและมั่นใจแล้วเนี่ยคุณจะต้อง ทำอะไรเป็นขั้นตอนต่อไป คุณอาจรู้สึกถึงชัยชนะ ซึ่งเกิดจากความมุ่งมั่นเดินตามกระบวนการลงทุนต่างๆที่มัน ยากและซับซ้อนแต่คุณก็ ผ่านมันไปได้ คุณอาจรู้สึกว่าวันเวลาเนี่ยมัน สลายหายไปคุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้กระทั่งลืมตัวตนของคุณเอง สุดท้ายก็คือคุณอาจรู้สึกถึงการเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในความหมายของผมก็อาจจะเป็น เป้าหมายการลงทุนของคุณความสำเร็จความมั่งคั่งต่างๆที่คุณ ใฝ่ฝัน ทุกกระบวนการที่คุณมุ่งมั่นลงมือทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวมันเอง โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมี เหตุผลใดๆมารองรับเลย นักลงทุนผู้มั่งคั่งแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมายเนี่ยที่เราเรียกได้ว่าเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับ ผมเชื่อว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยล้วนนำพาตนเองเข้าสู่ Flow State อย่างสุดโต่งซึ่งอาจจะเป็น ผมก็คิดคนเดียวนะครับซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จในเส้นทางการลงทุน สิ่งที่เราได้ฟังหรือได้อ่านความคิดเห็นแนวคิดหรือหลักการลงทุนบางอย่างเนี่ยมันอาจเป็นเพียงแค่ปลายทางของความสำเร็จ มันเป็นปากปล่องทางออกของสภาวะลื่นไหลที่โอเคเราอ่านเราฟัง เราพูดคุยแล้วเราก็เข้าใจได้มันง่ายได้ แต่ไม่สามารถทำตามได้จริง เหตุก็เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องขวนขวายหา ทางออกนั้นด้วยตนเองแล้วก็ แน่นอนว่ามันมีตัวแปรอีกมากมายในระหว่างเส้นทางเหล่านั้นนะครับ เมื่อเรามีความสุขกับการทำบางสิ่ง กาลเวลามันก็มักก้าวเดิน ผ่านไปอย่างรวดเร็วกว่าปกติ ความหลงไหลถึงขั้นหมกมุ่น มีสมาธิจดจ่ออยู่กับกระบวนการลงทุน เสมือนคุณหลุดลอยไป อีกโลกใบหนึ่ง เรารักและมีความสุขอยู่ในโลกแห่งการลงทุน ความเพลิดเพลินความ ท้าทายจนหลงลืมวันเวลาแล้วก็ หลงลืมวันเวลาแล้วก็ทุกสิ่งรอบตัวเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ไอ้สิ่งเหล่านี้มันแตกต่างจากการทำงานหนักตรงที่ความรู้สึก งานหนักแต่ง่ายดายเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเบื่อหน่าย เพราะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมได้ทุกอย่าง แต่ไอ้ Flow State เนี่ย มันจะทำให้คุณดำดิ่งลึกลงไป ไม่รู้สึกถึงความเหนื่อย ความอ่อนล้า หรือแม้กระทั่งความหิวโหยเลยทีเดียว นั้นสิ่งที่ ผมและคุณผู้ฟังเนี่ยมักได้ยินหรือได้อ่าน ถ้อยความเห็นของนักลงทุน ที่ประสบความสำเร็จมากมายอีกประเด็นหนึ่งก็คือ การลงทุนไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ควรทำให้การลงทุนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เพราะชีวิตมัน ไม่ได้มีเพียงด้านเดียว อย่าหมกมุ่นเสียจนหลงลืมสิ่งสำคัญระหว่างทางที่อยู่รอบตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ครอบครัวสุขภาพและก็การ แบ่งปันคืนสู่สังคม เป้าหมายชีวิตในด้านอื่นๆเนี่ยมันสำคัญไม่แพ้กัน เพราะว่าความร่ำรวยเนี่ยมันไม่ใช่จุดสูงสุดของชีวิต ผมคิดว่าไอ้ ความเห็นเหล่านี้ก็คือปลายทางของสภาวะลื่นไหลเช่นกัน เราจะเข้าใจและสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงก็ต่อเมื่อเราได้ก้าวผ่านไอ้สภาวะการลื่นไหล ข้างต้นเหล่านั้นมาแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็คงขึ้นอยู่กับตัวเราที่จะออกแบบแล้วก็สร้างสมดุลให้เกิดแก่ชีวิตด้วยตัวเอง เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยก็ แตกต่างหลากหลาย พื้นฐานก็คือการยอมรับทำความเข้าใจในความแตกต่างเหล่านั้น นี่อาจเป็น หนทางค้นพบความสุขที่แท้จริงและก็ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหมายของการมีชีวิตอยู่ความงดงามของชีวิตคืออะไร อาจเป็นคำถามที่เราเนี่ยต้องพยายามที่จะ ตั้งคำถามในรูปแบบของตัวเองแล้วก็ค้นหาคำตอบมันด้วยตัวเองก็อาจจะต้องใช้ เวลาค้นหาอย่างยาวนานหรืออาจจะจำเป็นต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการตกผลึกเรื่องราวเหล่านี้ แต่ก็ นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วก็ เราก็คงต้องนิยามความสุขและความ งดงามของชีวิตด้วยตัวเราเองแต่เพียงผู้เดียว ก็ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอล่ำลาไปก่อนมาแบบ เร็วๆสั้นๆวันนี้ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผมขอให้มีความสุขกับการลงทุนในทุกๆวันนะครับ
来光マテな投資家のポッドキャスト。